มึงกลับมาทำไม
Got my phone.
เบิ้งมันกลับมาอีกแล้ว ฮะ
Got my phone, Mum.
อยู่ใส เว้ย
Got my phone. Why are you blaming me?
โอ้กูละเงืดบักหลวงพ่อ
Oi! Oi! Good night.
กูในสี่รอบแล้วมึงไปบ่ฮอดเฮียนจักเทีย
เจ้าของ ตื่นเช้าด้วย
กูละงึดหลาย
ไปโมงไปโมง หลังที่ดิ คิดได้ยัง หรือ พวกตีอันติไม่โดน รอเรียว
เอาอีหลีเด้ กูไนกูไนกูไนอยู่จังซี่ล่ะมึงเจ้าโอ้ยซ้ำสิหลับซ้ำสินอนได้
ไม่งั้นใช้สกิลนี้เล่น
กูก็เลยลืมซ้ำว่ากูเว่าฮอดใดเรื่องของเอี้ยนั่นเรื่องของหนูเจดน่ะ
รอเรียว เดี๋ยวมา
ห่วย
โดนไงมาเลย
เออมันโพดอีหลีเด้ เดี๋ยวก็ good night แม่ good night โอเค
มันลำไม่มาเลย
อยู่บ้านคือกันอยู่บ้านเหมือนกันหมู่เจ้าค่ะกว่าหลวงพ่อจะนอนได้อันนี้คือเรื่องจริงเลยค่ะถามทุกคนเลยก็ได้ถามมันตีเบิ่งกับหู
เจ็บเยอะ
good night เป็นร้อยรอบมันเกิดยังบ่ทันได้นอนอยู่ย่างกายยังสิสมมติว่าจะไปดื่มน้ำกินน้ำ
โลโก้ข้างซ้ายมันไม่ดี
good night โอเค บัดนี้ลืมมานั่นอันนี้อีกย่างกาย good night mom good night โอเค good night steak โอเค good night Jaden good night auntie good night uncle good night good night ทุกคน ทุกคน good night อ่ะก็ลืมอีกเดินกลับมา good night mom good night ห้างเถื่อ มันปิดไฟนอนแล้วนะทุกคนอันนี้คือเรื่องจริงนะ ปิดไฟนอนแล้ว เมื่อเจ้าขา
โอ้ได้ตัวอะไร
เปิดประตูห้องแม่เข้ามา
โรเรียว
มามิ good night
ยิ่งถ้าโรเรียวรำเป็นอ่ะ
คือลูกกูเป็นอะไรกับ good night มากไปเนี่ย เดินผ่านเหมือนกันค่ะมือเจ้าขาสมมติว่าเขาเดินผ่านในในช่วงกลางวันอย่างนี้ Hi mom Hi mom เดินเดินผ่านไปอีก Hi mom Hi Stick โอเค แม่ก็ Hi แป๊บหนึ่ง เดินไปเอานู่นน่ะนี่ ให้แต่เห็นหน้าแม่ Hi mom Hi Stick
เรเดียนมันคือ
Hi Jaden
เรเดียน
Hi Jaden Hello Jaden Hi Jaden โอเค
เรเดียน
แม่ก็เข้าใจว่าหยอกน้อง ขับรถผ่านผ่านหน้าบ้าน Hi mom โอเค ลูก แม่เข้าใจ อันนั้นอีก อันนี้อีก นั่งอยู่ของเพื่อนยังสิ Hi mom ลูกกูเป็นอย่างสูลูกกูก็คือแบบเสพติดการทักทายแบบนี้บอกเอาเป็นนี่ลองถามไอ้แก้วดูก็ได้ ถามมึงเบิดทุกคนเฮ้ยพี่คิมเฮ้ย เฮ้ยพี่ทิเฮ้ย Hi uncle Hi Hi uncle Hi auntie
Hi bro.
เอออยู่อยู่กับอยู่กับอยู่กับพี่พี่กะทิ Hi bro Hi Hi แบบสัน ทางมันเป็นอหย่างลูกกู นั่งอยู่จังสี่ก็คือการหันมา Hi mom
เรียนมึงเมื่อไหร่งานก็ Hi Hi uncle
เออ
Hi พี่คิม Hi bro
<laughs>
ไม่ ถ้าเราไม่ตอบกลับเขาเขาก็พูดอยู่อย่างนั้นแหละ
Hi Hi
โอ๊ตเราโอ๊ตโอ๊ตต้อง
ใช่ไหม
ตอบกลับอ่ะ
Hi uncle
ถ้าไม่ตอบกลับก็จะพูดอยู่อย่างนั้น
ใช่
ก็จะให้อยู่อย่างนั้น อ่าทุกคนนู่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 นฟังเอาค่ะ
ว่า อุ้ย bro why why you not say why why you not say hi
เออเออเออ เป็นมุเจ้าขา
เขาบอกว่าทำไม uncle ไม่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 ตอบกลับเขาเลย
เออ
Hi uncle Hi uncle ก็คอยยุ่งอยู่เนาะ
คันบ่ตอบกลับมีการงอน
อีหลีเครียด โอ้ my god
เออ Hi Hi แซง Hi Hero
เออ
Hi มาก็ Hi ย่างกายมาสิ Hi มาเด้
อีหลี
Hi โดรา
จริงให้ทุกคนอ่ะหลวงพ่อ
เขาเป็นคนมีมารยาท
มีมารยาทก็มีโพดก็สิมีบ่
หนูน่ารักเนาะ
เออ
โอ้ก็สิมีมารยาทก็เข้าใจอยู่ว่ามีมารยาทว่ามารยาทดีก็สิดีโพด ดีจนหนหวยเว้ย
อันนี้ขอกินต่อได้ไหม
โอ้อีหลีเด้มุเจ้าขา เข้าใจ
ไม่ แม่บอกว่าให้อยู่กับพ่อ
หายจนเสพติดการหายไปแหล้วมุเจ้าขาเอออีหลีเด้